อรุณสวัสดิ์ค่ะ ขณะนี้เวลา ตีสี่สิบหกนาที ถามถามถาม เบิ่งบรรยากาศนะ นี่คือการแปรงฟันของพวกเรา เป็นการแปรงฟันที่ อู้
เรามาเดินซื้อของนะคะ มาร้านอุปกรณ์ก่อสร้างค่ะ มีเครื่องตัดหญ้า มีสระว่ายน้ำด้วย เบิ่งเบิ่งเบิ่งสระว่ายน้ำค่ะ ใส่ชุดขาวมาเลยค่ะบ่มีไผเหลียวเบิ่งข้อยเลย นี่คือการ การท่องบทสวดค่ะ ฝึก ฝึกท่องบทสวด <laughs> ขอบวชก่อนบ่ กินแล้ว กินแล้ว
ผักอันนี้ชื่ออะไรเพชร
<coughs> นี่ไง
ติ้วเหรอ
บ่บ่แม่นผักเตี๋ยว มันซื้อผักหยังดอก
ที่เธอพากินแทนไม่ได้
ฝึกท่องบทบทบทสวด
มาทิยามิ
เราจะไปไหนคะคะน้องเอ็ม
เราจะไปดูที่สถานที่บวชค่ะ
สถานที่บวชนะคะ
วิสู
จัดไป ย่างไก่บ่เฮ้ย
บ่ไกลค่ะ
เดินไม่ไกลนะคะ
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลแค่นี้ จิบจิบ
อัจจา ท่าน เออท่านทำอะไรท่านจะทำกุฏิไงท่านจะทำเหมือนบ้านเขาค่ะอ๋อในรถโอ๊ยไม่ได้ถามท่านว่าผู้เชนหรือ
แค่นี้ในตัดตัดต้นไม้ออกมา
นี่ไม้นะคะ
ยังเอง ผู้เชนยัง
อะไรยังท่านบอกเมื่อเช้าเนี้ย
อะไรอะ
ว่า ที่จะบอกไปสิบหลังใช่ไหมยัง
เอ้า เออยังไม่ได้ข่าวเหรอ
ยังยังไม่ได้รับเอกสารตอบ
อ๋อ เอาไหนท่านบอกว่าได้อ่าเขาจะตอบอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเขาไม่ตอบ
เอาหน้ากากกันมาป่ะ รู้เลยอ่ะคันเลยอะตั้งแต่แบบว่า
เออ คันเองไม่ใส่เสื้อแขนยาว
คือสร้างบ้านด้วยไม้ทั้งต้นนะคะเด้อ
บายบายนะคะ
แบบสมัยก่อน
อ๋อ
เป็นที่ สิสร้างโบสถ์ค่ะ แล้วก็สิจัดการทำพิธีบวชให้น้อง น้องเขานำพร้อมค่ะ น้อง น้องกระแต น้องกระแตพะนะ รถ อี ที ที วี นะคะ เราจะมาดูบรรยากาศป่า ดอกไม้ก็ขึ้นเต็มนะคะ ไม่ต้องห่วงนะเห็ด เพียบเลย นี่คือยังเป็นพื้นที่วัดนะคะ เป็นพื้นที่วัดขณะนี้ได้เวลา ใส่แรงงานค่ะ ร่วมกันเราอยู่แยกหมู่เรายิ่งอยู่ <laughs> หนูกดแล้วนะแค่จับอย่างนี้
จ้ะ ง่ายจ้ะ
ไม่ได้ระบาดถุงเมื่อ
อนุโมทนาบุญกับน้องๆด้วยนะจ๊ะ อ่านี่คน
พระอาจารย์ เอาเพื่อนไปเอามาให้
ย่างไปจนหอดติ
แรงเยอะจริงๆคนนี้ จากฟืนกอง สูงๆนะคะตอนนี้ โอ้โหแล้วท่อนใหญ่ๆนั้นเลยสาธุ
ชอบทำลายพี่น้อง
เก็บตรงนั้น
ท่านบอกว่าโยมอยู่โยมก็จะขนไม้ไปขนไม้มาเราเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดถามถามถามมาเบิ่งค่ะว่าเพชรเจออีหยังมันคือเห็ดหัวสมองครับเห็ดหัวสมอง สถานการณ์สีพามตอนนี้จากสีขาวก็สีเป็นสีดำละยอมละยอมนะคะ มันคือธรรมศาสตร์ของวัดเส้าหลินโถมโถมโถม
เบิ่งหุบเขาค่ะอย่างสวยงามค่ะ ย่างชมวิวทิวทัศน์กับน้องเอมเด้อค่ะ
แม่ก็ไม่เดินจงกรม
เอาว่าเดินจงกรมบ่คะ เดินจงกรมเด้อค่ะบ่แม่นชมวิวทิวทัศน์
ไม่ได้ชมตรงวิวนะคะมาเดินจงกรม
ย่ำซ้ายขวาซ้ายขวาบ่
แม่
บ่เอา
พุทโธซ้ายขวาซ้ายขวา
ทางนี้แหละสวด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 นะคะ
นี่คือผักชีลาวเหรอ
เออผักชีล้อม
ดกขนาด
วิวทิวทัศน์ ถนนขึ้นวัด จะอยู่ประมาณนี้ครับปี
อืม
ฟืนไว้ใช้หน้าหนาว
อืม
นี่คือโรง
เข้าไปบ้างเลย
โรงสัตว์สมัยก่อนบ่เข้าค่ะ
อืม
เราจะไม่เข้า เพราะว่าเรา กลัวคันค่ะ ทำวัดเย็นเสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งแสงสุดท้ายค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าค่ะ พระอาทิตย์ยังบ่ตกดินนะคะ แต่ตรงนี้ จะเห็นแค่แสงเหลืองๆค่ะ นั่นคือแสงเหลืองๆหุบเขาอันนี้ พระอาทิตย์จะอยู่ฝั่งพู้นค่ะ เห็นบ่ค่ะ แต่ว่าเสียงรถยังแล่นอยู่ค่ะ ขณะนี้เวลาห้าทุ่มนะคะ ห้าทุ่มหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ ห้าทุ่มค่ะ กะสิเดินทางไป ที่นอนค่ะ ที่นอน เสียงรถหรือเปล่า แต่เสียงเหมือนน้ำตก เราจะอยู่ หลังเล็กๆหลังนี้นะคะ กับน้องเอ็มกันสองคน อากาศเริ่มเย็นค่ะ ก็จะมีอาการคัดจมูกตาม ปกติ <laughs> อรุณสวัสดิ์ค่ะ ขณะนี้เวลา ตีสี่สิบหกนาที ถามถามถาม เบิ่งบรรยากาศนะ นี่คือการแปรงฟันของพวกเรา เป็นการแปรงฟันที่ อู้ เสียง เสียงนก แสงพระอาทิตย์กำลังส่องมา จากหุบเขาอีกด้านหนึ่ง สดชื่นเนาะ ตีสี่แล้ว เดินไปทำวัดเช้ากัน อาการของคุณเป็นไงมั่งคะตอนนอนเมื่อคืน
แทบจะไม่ได้นอนเลยค่ะ
<laughs> เกิดอะไรขึ้นคะ ส่วนดิฉันตันดังค่ะ
ตันดัง
สะดุ้งตื่นตลอดทุกๆสิบนาที
มีชัดกรนไหมคะ
ไม่ค่ะ คุณเงียบมาก ฉันก็ยังสงสัยว่าทำไมคุณนอนเงียบมาก สุดท้ายคุณก็ไม่ได้นอนเหมือนกันค่ะ
นี่ล่ะค่ะบรรยากาศรอบวัดจะสดชื่นรุ่มรื่นไปหมดเนาะค่ะเนาะทั้งเสียงนกเสียงกาเนาะค่ะเนาะ พี่คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะการปฏิบัติธรรมครั้งนี้รู้สึกว่า คุ้มอีหลีค่ะเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขและสมหวังค่ะสวัสดีค่ะ